คุณใครจะเอามั้งคะ ใครคะไม่ต้อง เดี๋ยวต้องคิดตังค์ก่อนนะคะ
กี่บาทคะนะ
สามบาทค่ะ แต่มันไม่แพงนะคะ อืม มันดี เอาอันนี้ต่อ ดีกว่า ว่ะ
ไหนลองทาบดิใส่ได้เปล่า
มันจะดีเหมือนกันนะคะ ลองผ้ามันก็ไม่เป็นไรนะคะลองผ้ามัน ถ้าถ้ามันสดใสดี คุณก็เอานะคะ ไป
ตำรวจมา ตำรวจมา
เนี่ย เอาปะคะคุณ เนี่ยมีกระโปรงเลยนะคะ สวยดีเหมือน